มานี่แล้ว รอแป๊บนึงพี่แกะก่อนพี่แกะแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยว ชื่ออะไร ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่กินเดี๋ยวเดี๋ยว รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงได้ไหม พี่แกะพี่แกะอยู่ แป๊บนึง ไปเรียกเพื่อนมา ไปเรียก ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนูไปเรียกหนูเรียกเพื่อนมา เพื่อนหนูไม่กินเหรอเดี๋ยวซี่พี่แกะก่อน โอเคไหม แล้วหนู แล้วหนูจะแย่งกันทำไมมีตั้งหลายกองมานี่มา นี่เลย พี่วางมาตรงนี้หนูมากินตรงนี้นะ โอเคไปไป กินกินหนูไปกินอ้าโอเคโอเคโอเคพี่ไปละพี่ไปละ โอเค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 กินกินกิน น้องกินแล้ว เอา โอเคโอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ
ไปถึงข้างบนมาแล้วเหรอคะ
ครับไปน้ำตกน้ำตกน้ำนี้น้ำเยอะดีสวย
น้ำเยอะใช่ไหมอีกไกลไหมคะ
ไกลอยู่
ไกลใช่ไหม
ไม่ไกลไม่ไกล
ก็ ไม่ไกลหรอกแต่ว่าลงแล้วตอนขึ้นเนี่ยโอ้โห
สุดยอด
ยอด
ขอบคุณนะคะ
แต่ไปไปถึงแล้วจะสดชื่น
สวย
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
ไม่อยากไปต่อแล้วอ่ะ โอ้ยมาทำอะไรวะเนี่ยอยากกลับบ้านแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ นี่ค่ะ ค่ะ
มาจากไหนคะพี่
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อ
มามาจากไหนอะคะ
อยู่โคราชค่ะ
อ๋อ ปกติเดินอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเหมือนกัน เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก ขาตึงแล้ว
ขอสู้ๆค่ะ
ค่ะเจอกันข้างบน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป แดดแรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่เร็ว ไปด้วย หมามืน สวยใช่ไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่เร็ว
ไส้กรอกครับ
อืม
มาเองลูก น้ำแข็งแก้วหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะ มีตังค์หรอเอาไปจ่ายกับ
มาทำไม มาทำไมนะ โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว แสดงว่า ใกล้ถึงแล้ว ในที่สุด ในที่สุดก็มาถึงแล้ว สักที ไปไปกันต่อ ว้า ลื่นมาก ระวังนะ โอ้
อ๋อพี่อ่ะ
ค่ะ
ความจริงแล้วพี่
ไกลแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้ใกล้ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกแป๊บนึง
ขอบขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ มีทางให้ไปต่อไม่รู้ว่าไปไหนอะลองไปก่อนแล้วกัน ถ้าไม่มีอะไรก็กลับมาเล่นน้ำต่อ โอ้ มีอีกจริงด้วย เฮ้ย โอ๊ย กางเกงหลุด กางเกงหลุดเดี๋ยวกางเกงหลุด อ่าน้ำเย็นมากสนุกมากเลย โอ้ย ฮึบ เมื่อคุณมาเที่ยวแล้วลืมนึก ลืมนึกถึงขากลับ ระวังลื่นนะคะ เดี๋ยวหนูหลบให้ก่อนใกล้แล้วค่ะ ฮึบ ฮึบ นอนในป่าได้ไหม ไป วู้ ฮึบ ฮึบ อีกนิดเดียว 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 นี้แล้ววะ ทำไมเหมือนมันไกลขึ้นเรื่อยๆเลย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ตายกูตาย ฮึบ ลูกรักพระเจ้าปะล่ะ ฝนตก คุณพี่สร้างบททดสอบให้หนูเกิน เดินสบายสบายอย่างคนอื่นเขาไม่ได้หรอก โอ้ ตกแรง ตกแรงด้วยอ่ะ ตายฉันตายเลย โอ้ จริงๆไม่ต้องเล่นน้ำตกก็ได้นะเมื่อกี้ เพราะเปียกแล้ว ป่าแรก ตอนรับฉันด้วยฝน สนุกจังโว้ยสนุกจังเลย สนุกจังเลย หืม แล้วหนักขึ้นเรื่อยๆด้วยนะเนี่ย ป่าแรกก็เจอฝนเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับฝนนะ เธอกลัวฉันร้อนใช่ไหมเธอกลัวฉันเป็นลมใช่ไหม เธอเลยจัดฝนให้ฉัน ได้ดี สบายมาก โอ้ โอ้โห ยิ่งพูดเหมือนเธอชอบอ่ะ เธอจัดหนักกว่าเดิมอีกนะ มันตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย คุณพระ โหโคตรหนักเลย ยอด โอ้ my god โอ้ยชอบ เอาจริงชอบนะฝนตกแบบนี้ เย็นสบาย ชอบที่สุดเลย แต่ว่าตกแรงนะเนี่ย อยากเป็นหมาเลย ว่า เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ฝนตกแรงมาก บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้า
Mirror lights like a city at night. Click, click, pose, yeah, the angle's just right. Glossed up lips, catching the glow. Who's that girl? Oh, I already know. Filters off, but I'm still shining. No rewind, this is perfect time.